มาดูขั้นตอนเอายางในออกมา
อันนี้พบกับช่างลินเขายาครับ
<laughs> รับ ทุกงานใช่ไหมนอกสถานที่ไปถึงไหนก็ไปหมดใช่ไหม
ขอแค่คุยราคากันได้ครับผม
รา คาได้ไปทั่วแหละ
ใช่ ขอแค่ตกลงราคากันได้ไปหมด
ยกเว้นไปดาวอังคารไม่ไป โอ้
เมืองจันทร์ระยองสระแก้วตราด
โอ้ดูง่ายนะดูง่ายมากเลยแต่คนไม่เป็นเนี่ยตายเลยเอาไงนี่ ผมว่าชีพใครชีพมันนะ ความถนัดนี่ ดู ชิวๆเลย นั่นแหละ นี่นะครับ รับปะยางนอกสถานที่ ดูคันนี้จำรถคันนี้ไว้นะคันเหลืองๆเนี่ย
มีอีกคันหนึ่ง
มีคันนี้เหรอ
มีคันหนึ่งสีเทา
อ๋อสีเทา
สีบอลไม่ใช่สีเทาสีบอลเป็นมิตซูไททัน
ไอ้ท่าน
ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่
เนี่ยเครื่องงัดเนี่ยเครื่องงัด โดนรถหนาม
นี่งัดหน้าเดียว
โอ้มีอุปกรณ์ช่วยหลายอย่างอยู่นะ นี่
นี่เป็นการงัดหน้าเดียว
งัดแบบไหน
ทำการทาง
อ๋อ ถ่างออกมาอย่างนี้แล้วก็ยางในออกมา โอ้
มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อุปกรณ์นี่คือ คิดทำเองหรือไงช่าง
ซื้อมา
ซื้อมาอ๋อมันมีแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่าคิดสูตรเอง
ไม่ ตัวนี้คือซื้อมา
ซื้อมา
เหมือนทำเองอ่ะ
ทำเองคงไม่ไหวหรอก
อ๋อตอนนี้ลมยังมีอยู่มั้งเนี่ย
มี
นี่อุปกรณ์ถ่างนะตัดถ่าง นี่
ช่างไปยังไงจะให้มันรั่ว รอบหน้าอีก
โอ้ยทำมันได้รั่วแล้วมันรั่วอีกเรื่อยเลย
เหยียบตะปูได้อะไรได้อะได้ไหม
เปลี่ยนยางรถถักไมโครอ่ะ
แต่อย่างนั้นก็ต้องเอาไอ้
เปลี่ยนยางไมโครอ่ะใส่ยางไมโคร
แท็กไว้โคแล้วมั้ง
แท็กไมโคร สวนทุเรียน
ตอนนี้จะยากที่สุดแล้ว มันดึงยางออก
มันไม่แฟบเลยอ่ะมันไม่แบนอ่ะ งัดข้างล่างมั่ง ถ้ามีสองตัวแล้วง่ายนะ มีตัวเดียว โอ้ เส้นเบ้อเร่อเลย
โอ้ทำไมยางนี่มันพับอย่างนี้เนี่ย ต้องใส่ไม่ยาก
มันมีลมไงมันก็เลยดึงออกยาก
รั่วตรงไหนวะ
รูเล็กนิดเดียว
เสียงลมมาอยู่ทางรอยพับนี่แหละ ไม่รู้เลยตรงไหน
ทางนู้น
ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไป โล หายไปไหนเนี่ย อยู่นี่เลย มีน้ำแฟบไหมเนี่ย
มี
มีน้ำแฟบไหมอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเจอ
เจอแล้ว
นี่
เออชัดเลยรั่ว
รถหนาว
เออลวดชัดๆเลย
โอ้รูเบลเลอร์เลย
ไม่ใช่บาดหินนะ ทะลุลวดนี่แหละ
รถไถยางบางนะทำออกมาหนาๆไม่ประหยัดยางก็เลย บางจริง
โอ้ช่างเอ้ยแค่อุดแค่นี้ก็จบแล้ว
มาดูขั้นตอนป่าต่อ